รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom กลับมาเจอกันที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับรู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์บ้านที่เต็มไปด้วยคำถามและคำตอบที่ใครๆก็ควรจะทำความรู้จักในโลก IT และนี่คือบุคคลที่เป็นที่มาของคำถาม <laughs> ที่ทำให้ทุกคำตอบเกี่ยวกับ IT เกิดขึ้นที่นี่แหละครับ
อะไรคือก้อนเมฆ
เฮ้ยตกใจหมดเลยก้อนเมฆก็อยู่บนฟ้าไงไอ้
ก้อนเมฆมันอยู่บนฟ้าไม่ใช่เหรอแล้วมันจะประมวลผลยังไง
โอ้ก้อนเมฆนะประมวลผลไม่ได้หรอกทำได้แต่เมฆฝน
ใช่ไม่ใช่ก้อนเมฆ
ตกลงใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก้อนเมฆแล้วมองไปบนฟ้าแล้วหมายถึงอะไร
หมายถึง Cloud Computing
อ๋อ Cloud Computing คอมพิวเตอร์เหม็นคาวอะเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยอะไรล่ะ
cloud ก้อนเมฆ
อ๋อ cloud ก้อนเมฆมันต้องออกเสียงมีตัว L ด้วยลูก cloud
Cloud
ถูกต้อง Cloud Computing คอมพิวเตอร์กลุ่มเมฆอยากรู้ความหมายของคำนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เห็นจะยากเลยให้ณเดชน์อธิบายดิ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ฮะ
ให้ผมอธิบายเลยนะ
อธิบายเรื่อง Cloud Computing ให้หลานไอซ์หน่อย
อ๋อคอมพิวเตอร์เหม็นคาวอะเหรอ
<laughs> โทษนะฮะอาจารย์สุเดชฮะมุกนี้ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี่เองครับ
ฮะ พลาดท่าไปได้ยังไงเนี่ยไม่น่านั่งหลับเลย
กรุณาอย่าเล่นซ้ำ
หลานอยากรู้เรื่อง Cloud Computing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของโลกนี้
เชิญ
แหมอ่ะเดี๋ยวจัดเต็มให้หลานซะหน่อยนะเพราะครั้งที่แล้วหลานก็อยากรู้ Internet of Things ไปแล้วรอบนึง
โอ้โหแต่ละอย่างนี้ธรรมดาที่ไหนหลานเรา
ขออนุญาตเอาจับหลานกดน้ำเปลี่ยนหลานคนใหม่ได้ไหมที่มันถามน้อยกว่านี้หน่อย
อาจารย์สุเดชหลานนะครับไม่ใช่ห่วงยาง
ฮะ ว้าย อ้าวต้องย้อนยุคอีกแล้วกลับไปยังสมัยก่อนนู้น
นี่ ย้อนไปยุคไหนฮะเรเนซองส์เลยไหมฮะ
อันนั้นมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลยครับพี่ <laughs> เมื่อสักหลายสิบปีก่อนตอนที่เขาจะพัฒนาคอมพิวเตอร์ให้มันมีความสามารถในการประมวลผลให้ได้เร็วๆ
ฮะ เอ
คิดให้ได้เร็วๆนะสมัยนั้นเทคโนโลยีคือต้องผลิต
อทำยังไงอ่ะ
CPU ให้มีความเร็วสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเมื่อเราพัฒนามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราพบว่าตัว CPU เนี่ยที่มีความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมา นั่นคืออย่างแรกคือความร้อนที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ใช่
อย่างที่สองคือเทคโนโลยีในการผลิตที่สูงมากๆซึ่งถ้าจะทำอย่างนั้นได้นะจะต้องใช้เงินลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยทีเดียวครับทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าหลายๆคนที่มีความต้องการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันมีเยอะมากทีนี้เนี่ยบรรดาผู้ให้บริการก็เลยนึกถึงไอเดียที่ว่าถ้าเกิดเราเอาคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆหลายๆเครื่อง
เครื่องตั้งโต๊ะตามบ้านนี่แหละ
ใช่ ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานระดับหนึ่งเนี่ยมาทำการต่อขนาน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 กันเป็นฟาร์มขนาดใหญ่
โอ้โห ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องต่อทำงานพ่วงเข้าหากันแล้วก็ให้มันทำงานชิ้นเดียวกัน
ลองนึกสภาพเมื่อก่อนอาจจะต้องมีแบบว่าเป็นวีรบุรุษฮีโร่ขึ้นมาคนหนึ่งในการทำงานอะไรสักอย่างให้มันเร็วมากๆไว้
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่เอาเป็นคนธรรมดาสัก
ฮะ
3-4 พันคนมาทำงาน
โอ้โหทรงพลังมาก ๆ เลยเพราะแต่ละคนเนี่ยสามารถทำงานไปเหนื่อยก็พักคนอื่นก็มาแทนได้
ถูกต้องและยังสามารถแบ่งสรรปันส่วน 10 คนไปทำงานเรื่องนั้น 5 คนไปทำงานเรื่องนี้
โอ้โหนี่เขาเรียกว่ามวลมหาคอมพิวเตอร์นั่นเอง
ถูกต้องแล้ว <laughs> Cloud Computing ก็คือการที่ผู้ให้บริการนำเอาคอมพิวเตอร์ขนาดนั้นมา ต่อขนานกันเยอะๆ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ใช้บริการคนไหนเนี่ยอยากจะเข้าไปใช้บริการก็สามารถเข้าไปขอแบ่งสรรปันส่วนตรงนั้นมาใช้งานได้
โอ้อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่า Cloud Computing
ยกตัวอย่างพี่หลาม
ยังไงฮะ
อยากจะเปิดธุรกิจของตัวเอง
แน่นอนเปิดอยู่แล้วครับร้านพี่หลามอยู่ซอยบายพาส
โอเคไม่ค่อยจะโฆษณาเลย
<laughs> ทำไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ทีนี้เนี่ยเกิดสมมติพี่หลามอาจจะเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์ใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าพี่หลามเปิดร้านค้าออนไลน์แต่ว่า เงินลงทุนตั้งต้นเนี่ยต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ต้องซื้อ cable link เข้ามาความเร็วสูง
อ่า
ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลมาจัดการ
โอ้โหไม่มีเงินลงทุนขนาดนั้นน่ะจะทำยังไงดี
ใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบต้องไปดิ้นรนไปกู้ธนาคารหาเงินลงทุนมาให้ได้
ถูกต้อง
เปิดร้านเสร็จช่วงแรกแหมนึกว่ามันจะดีแต่ธุรกิจส่วนใหญ่ทั่วไปคืออะไรค่อยๆเติบโตใช่ไหมครับ
อ่า โอ้ใช้เวลานานนะกว่าจะเป็นที่รู้จักกว่าจะเป็นที่แบบนิยมอะนะ
ใช่อันนี้ต้องเรียกว่าเงินลงทุนเราลงทุนไปอาจจะมีการเสียเปล่าเพราะว่าเราลงทุนของราคาแพงแต่ช่วงเริ่มต้นกว่าจะใช้ได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแล้วกว่ามันจะขึ้นขึ้นมาเนี่ย
ฮะ โอ้โห
มันช้ามาก
เรียกว่าเงินทุนเนี่ยจะไปจมอยู่เป็นระยะเวลานานเลยทีเดียว
หรือถ้าเกิดสมมุติแบบโอ้โหเกิดแจ็คพอตขึ้นมา
นะ
ร้านพี่หลามทำโปรโมชั่นพิเศษ
ไอ้ยา
คนเข้ามาซื้อของออนไลน์ตุม
คลิกรัวๆติ๊ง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 
ๆเพิ่งสั่งซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเมื่อวานเอง เซิร์ฟเวอร์วันนี้ไม่พอใช้งานแล้ว
ฮะ
เข้ามาเซิร์ฟเวอร์ล่มโอ้โหเซิร์ฟเวอร์ล่มซื้อของไม่ได้พี่หลามทำไง
ทำไง ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มอีกแล้วเหรอ
ใช่ถึงซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มอีก
โอ้โหเราจะลงทุนไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยยังไงเนี่ย
ซึ่งพอซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มปั๊บ เกิดเศรษฐกิจซบเซามีการประท้วงเกิดขึ้นคนไม่ซื้อร้านพี่หลามแล้ว
โอ้โห
แล้วเซิร์ฟเวอร์ที่ซื้อมา2เครื่องทำไง
เอาไปต้มกินสิครับ
นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยความเจ๋งอย่างหนึ่งของ Cloud Computing คือความยืดหยุ่นในการเลือกใช้บริการได้
เหรอ
พี่หลามสามารถจะบอกว่าตอนนี้ธุรกิจเริ่มต้นนะผมขอเริ่มเบาๆก่อนขอใช้
อ่า
CPU ตัวหนึ่งใช้แรมเท่านั้นใช้เนื้อที่เท่านี้
อ๋อมันปรับขนาดได้อะ
มันปรับได้เลยแล้วอยู่ดีวันนี้คืนนี้พี่หลามมีโปรโมชั่นพิเศษ
ฮะ ลูกค้ามาเยอะเลยช่วงนี้โอ้โหลูกค้ามาแบบ overload เลย
นี่ทำการ
ขยายเซิร์ฟเวอร์ด่วน
เพิ่ม CPU เพิ่มแรมกดสั่งได้เลย
เป็นบริการที่สามารถปรับเพิ่มได้
15 นาทีเสร็จ
ไอ้ยา
แล้วหมดโปรโมชั่นทำไง
ยังไงฮะ
ก็ลดราคาลงครับลด CPU ลงลดแรมลง
หดขนาดกลับได้อีก
หดขนาดคำว่าเดิม
โอ้โหนี่มันเครื่องคอมพิวเตอร์หรือหนังกระติกกันเนี่ยทำไมมันยืดยืดหดหดได้ครับ
ถูกต้องนี่คือความเจ๋งของ Cloud Computing ไงครับซึ่งด้วยความเจ๋งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ที่เรียกได้ว่าสร้าง service เพื่อออกให้บริการอินเทอร์เน็ตทั้งโลกเนี่ยอย่างเช่นสมมติผู้ให้บริการอย่าง
นี่
Facebook
ครับ
Google Foursquare Twitter
อืม นั่น
แล้วก็ผู้ที่สร้างบริการใหม่ๆขึ้นมาบนโลกนี้
นี่
ชื่นชอบใน Cloud Computing อย่างมาก
อ่า
เพราะว่าอะไรเริ่มต้นไงสมมติถ้าพี่หลามเป็น Facebook วันแรกอ่ะ
ฮะ
พี่หลามย่อมไม่รู้ว่าแล้วอนาคตฉันจะดังไหม
ใช่
แล้วฉันจะไม่ดังทำไง
วันแรกๆอาจจะมีคนเล่นแค่ประมาณ 2-3 พันคน
เออ
ไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหมแต่ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราจะมีคนเล่นถึง
ใช่แล้ว
1,200 ล้านคนน่ะ
ถูกต้องนี่ดังนั้นเนี่ย
โอ้โห
Cloud Computing จึงจำเป็นมากสำหรับบริการธุรกิจอินเทอร์เน็ตในรูปแบบใหม่ที่เอาไว้รองรับการเปลี่ยนแปลงของทั้งธุรกิจและเศรษฐกิจ
สุดยอดมากๆเลยหลานไอซ์ Cloud Computing เนี่ยเป็นแบบนี้นี่เองเข้าใจไหม
แล้วเราจะติดต่อกับ Cloud Computing ได้ยังไงล่ะครับ
โอ้ Cloud Computing ก็บอกอยู่แล้วว่าอธิบายแล้วว่ามันทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกบริการที่เราจะเชื่อมโยงเข้าหา Cloud Computing เนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตนะ
ไอสงสัยต่อครับ
ดีมากลูก
ว่า Cloud Computing ใช้งานอะไรได้มั่งล่ะครับ
โอ้โหคำถามนี้สงสัยจะตอบยาวนะ
นั่นน่ะสิ
รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom Cloud Computing ใช้ทำอะไรได้บ้างเป็นคำถามสั้นๆแต่ต้องตอบแบบยาวๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าบริการของ Cloud Computing นั้นมีมากมายเลยทีเดียว หลานไอซ์ลุงหลามจะอธิบายให้ว่าบริการแบบ Cloud Computing นี่มีอะไรบ้างเชื่อไหมมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆบางทีเราเคยใช้มันแล้วด้วย
นี่
ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดก็คืออีเมลนั่นเอง <laughs> หลายคนใช้ฟรีอีเมลอย่าง Hotmail Gmail Yahoo Mail ทั้งหมดนี้ถามว่าอีเมลที่เราเปิดดูเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับ
มันก็ต้องอยู่บนเซิร์ฟเวอร์และซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ตอนนี้กำลังขยายบริการเยอะสุดก็คือเซิร์ฟเวอร์แบบ Cloud Computing ไง
ถูกต้องเวลาเราเปิดดูอีเมลเนี่ยเราต้องเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์แล้วเราก็ไปเปิดดูว่ามีเมลใครส่งมาหาเราบ้างทั้งหมดเนี่ยเป็นบริการ Cloud Computing หมดเลยเพราะว่าอีเมลไม่เคยลงมาอยู่ในเครื่องเราเลยแค่ลงมาให้เราเห็นเท่านั้น
นี
น่ี่ถูกไหม
รวมไปถึงบริการประเภทฝากไฟล์ เมื่อก่อนนี้เวลาเราจะขนไฟล์ไปไหนมาไหนใช่ไหมเราต้องก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
ฮะ แฟลชไดรฟ์ซึ่งแฟลชไดรฟ์มีปัญหามาก
ใช่อย่างแรกคือเวลาไปเสียบเครื่องเพื่อนกลับมาอ้าวตายแล้วลืมแฟลชไดรฟ์ไว้เครื่องเพื่อน
คาอยู่ที่เครื่องเพื่อน
หรือบางทีแบบโอ้โหก๊อปงานเสร็จไปละวางไว้บนโต๊ะออกมาจากบ้านลืมอีก
ลืมอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยงานนี้นะครับเราก็สามารถใช้บริการประเภท Dropbox ในการอัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการใช้งานเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้บนอินเทอร์เน็ตได้เลย
ฮะ ใช่
ทีนี้เราจะไปไหนมาไหนขอแค่เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ไฟล์นั้นก็จะตามเราไปด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการประเภทฝากวิดีโอก็มี
นี่ ฮะ โอ้โหฝากวิดีโอ
YouTube
ใช่ใช่อันนี้เราใช้กันเป็นประจำเลย
คิดดูเซิร์ฟเวอร์ที่จะเก็บวิดีโอมหาศาลที่คนทั้งโลกใส่เข้าไปมันก็ต้องเป็น Cloud Computing อยู่แล้ว
ใช่
มี YouTube มี Vimeo มี Dailymotion
ฮะ โอ้เยอะเลย
เยอะมากมีหลายยี่ห้อ
ใช่
บริการอีกหลายๆตัวนะที่ใช้ Cloud Computing เช่นบริการเกี่ยวกับแผนที่
ฮะ ฮะ
Google Map Bing Map Yahoo Map พวกนี้นะฮะก็สามารถที่ใช้ในการแบบว่าเราสามารถใช้บริการนำทางก็ได้ใช่ไหมค้นหาสถานที่ก็ได้
ฮะ อืม อืม
รวมไปถึงบริการประเภทโซเชียล network ทั้งหลายแหล่ Facebook Twitter
อ่า
เยอะแยะพวกนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รันอยู่บน Cloud Computing ทั้งสิ้น
ใช่ไม่น่าเชื่อนะบริการเหล่านี้เป็น Cloud เหมือนกันเลยครับ
ทุกอย่างใช้ Cloud Computing ทั้งหมดเลย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนี่เราไม่รู้ตัวเลยนะเราก็อยู่บน Cloud Computing กันมาตั้งนานแล้วแต่คำคำนี้เพิ่งเคยได้ยินกันเท่านั้นเอง
นี่แหละ
รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom ทีนี้นะวันนี้ลุงหลามเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Cloud Computing แบบละเอียดยิบเลยนะให้หลานไอซ์ฟัง <laughs> นี่ไง
สำหรับ Cloud Computing นั้นก็คือแนวคิดการใช้ทรัพยากรด้าน IT รูปแบบหนึ่ง ที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงทรัพยากรทางคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Storage หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ มีความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน การคิดค่าใช้จ่ายเป็นลักษณะ Pay per use ก็คือใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าผู้ใช้บริการเนี่ยก็จะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ให้บริการที่ขายสินค้าออนไลน์เนี่ยช่วงกลางวันอาจจะมีคนเข้ามาใช้งานเยอะ นะครับ แต่ในขณะที่ช่วงเวลากลางคืนอาจจะไม่ค่อยมีผู้ใช้งานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้บริการ Cloud Computing อย่างนี้ก็สามารถที่จะปรับอาจจะเพิ่มจำนวนเซิร์ฟเวอร์ ตอนกลางวัน แล้วก็ลดจำนวนเซิร์ฟเวอร์ ในตอนกลางคืน ซึ่งก็จะช่วยให้ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการเช่าใช้ Cloud Server ตัวนี้ได้นะครับซึ่ง Cloud Computing นั้นก็มีที่มาจาก การที่ผู้ให้บริการ e-commerce สมองใสรายหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขาทำธุรกิจ e-commerce ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้บริการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเกิด ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะนำเอาเซิร์ฟเวอร์ ที่ว่างอยู่เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็จึงได้มีการพัฒนา เอาเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้มาพัฒนาให้สามารถใช้งานได้ง่าย ก็คือสามารถซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับเป็นสินค้าทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้งาน Cloud Computing ก็สามารถที่จะ มาสั่งซื้อเซิร์ฟเวอร์ Storage หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลา เพียงสั้นๆ แค่ชำระเงิน แล้วก็สามารถใช้บริการได้ทันที ซึ่งจะแตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่าการที่เราจะต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์หรือว่าลงแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะใช้เวลา 3-6 เดือน อาจจะเหลือเพียงแค่ 1 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะมีเซิร์ฟเวอร์มาใช้งานให้บริการได้ ซึ่ง Cloud Computing นั้นก็มีจริงๆแล้วก็มีแบ่งออกได้เป็น 3 รูปแบบหลักๆนะครับ ก็จะเป็น 1 ก็คือ Infrastructure as a Service หรือว่า IaaS นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นลักษณะพวก Server Storage นะครับที่สามารถมา Request เอาไปใช้งานได้ทันที ในลักษณะที่ 2 ก็คือ Platform as a Service อันนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าพวกจำพวก Database หรือว่า Development Tool หรือว่าพวก Mail Web Server ต่างๆ ซึ่งพร้อมใช้แล้ว ซึ่งผู้ใช้บริการก็สามารถเข้ามา Request Web Server Storage Server หรือว่า Mail Server ต่างๆเนี่ยได้เอาไปใช้งานได้ทันที ส่วนในรูปแบบที่ 3 ซึ่งเรียกว่า Software as a Service นะครับหรือ SaaS ซึ่ง Software as a Service เนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเลย สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อแล้วก็ไปใช้บริการได้ทันที
โอ้โห ดีจัง เราจะเก็บข้อมูลแล้วก็โยนขึ้นไป
ใช่
เราจะใช้ข้อมูลแล้วก็ดึงลงมา
นั่นแหละแม่
ถูก
ไม่นั้นผมอยากเปิด Cloud Computing มั่งได้ปะครับ
ฮะเปิดเลยเหรอ
ฮะ
ครับ ขอเมฆสัก8 ก้อน
โอ้โหไอเอ้ย Cloud Computing นี่ลงทุนสูงนะ
อ้าวพี่หลามเมื่อกี้ผมเพิ่งอธิบายไปว่าลงทุนไม่แพง
<laughs> คือเป็นผู้ใช้บริการเนี่ยถูกครับแต่ถ้าเป็นผู้ให้บริการเนี่ยลงทุนเยอะมาก
อ่ะ เออ
เรื่องแบบนี้ลุงหลามช่วยไอไม่ได้หรอกไปให้ณเดชน์ลงทุนให้แล้วกัน
เอาแต่ณเดชน์ก็ไม่มีตังค์ลุงยังเอาไม่อยู่แล้วนะจะเอาตัวรอดยังไงเรา
ลุงกลับมาก่อนแม่แค่8 ก้อนเอง
ไม่ไหว8ก้อนไม่ไหว รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CATdatacom